สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตามข่าวในวันนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้มีการอนุมัติช่วยเหลือค่าครองชีพของกลุ่มเปราะบางนะครับเรียกว่าตั้งแต่ปัจจุบันนะครับยาวไปจนถึงสิ้นปีนะครับก็คือเดือนธันวาคมนะครับโดยประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านครัวเรือนเลยนะครับเรียกว่าเกินครึ่งประเทศนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับพีระพันธุ์ย้ำตรึงค่าไฟ สามจุดเก้าเก้า บาทช่วยกลุ่มเปราะบาง สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าในวันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม กระทรวงพลังงานได้เสนอแนวทางการตรึงค่าไฟฟ้างวดกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วย ภายใต้แนวทางการบริหารจัดการภาระค่าเชื้อเพลิงร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน สามสิบสาม บาทต่อลิตร โดยใช้งบประมาณจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณา ซึ่งที่ประชุมครม.รับทราบถึงมาตรการของกระทรวงพลังงานในการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแบกรับภาระต้นทุนเชื้อเพลิงไปก่อน เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ทั้งนี้บิลค่าไฟเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอัตราค่าไฟฟ้าสำหรับประชาชนทั่วไปจะอยู่ที่หน่วยละ สี่จุดหนึ่งแปด บาท ในส่วนของกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือน จะคงไว้ที่อัตราเดิมก็คือ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย ซึ่งมีจำนวน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน และครม.ได้เห็นชอบให้ใช้งบกลางมาชดเชย กระทรวงพลังงานเข้าใจถึงสถานการณ์ในปัจจุบันที่ราคาสินค้าและบริการปรับเพิ่มสูงขึ้น กระทรวงพลังงานจึงพยายามที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับประชาชนทั้งค่าไฟและค่าน้ำมัน และจากที่ได้เคยกล่าวในเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาพลังงาน ขอให้ประชาชนอดทนรออีกสักนิด เนื่องจากการแก้กฎหมายต่างๆ จะต้องใช้ระยะเวลา ซึ่งหากดำเนินการสำเร็จ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาด้านโครงสร้างราคาพลังงานได้ในระยะยาว นายพีระพันธุ์กล่าวคลิปนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นเงื่อนไขล่าสุดที่ทางรัฐบาลออกมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมีการเปิดเผยรายชื่อสินค้า สิบแปด กลุ่มนะครับที่ไม่สามารถซื้อขายในมาตรการครั้งนี้ได้นะครับมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับเช็คสิทธิ์โครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทลงทะเบียนวันไหนเช็คด่วนนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงข่าวณทำเนียบรัฐบาลโดยประกาศความพร้อมในการดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ทำเนียบรัฐบาล โดยยืนยันว่าโครงการได้ผ่านการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนตามหลักกฎหมายและข้อบังคับต่างๆแล้ว วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้ก็คือการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากด้วยการสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจระดับชุมชนทั่วประเทศผ่านการจับจ่ายใช้สอยระหว่างประชาชน และก็ผู้ประกอบการรายย่อย นอกจากนี้ยังมุ่งบรรเทาภาระค่าครองชีพลดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของประชาชน อันจะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโครงการนี้ยังส่งเสริมการพึ่งพาตนเองโดยสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพและพัฒนาเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนและชุมชนและขับเคลื่อนนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนโดยโครงการคาดว่าจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจสี่ลูกอาทิกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในชุมชนทั่วประเทศผ่านการจับจ่ายใช้สอยระหว่างประชาชนและร้านค้าขนาดเล็กลดภาระค่าครองชีพบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ส่งเสริมการพึ่งพาตนเองสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและชุมชน แล้วก็ยังขับเคลื่อนนวัตกรรมดิจิทัลพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมรายละเอียดคุณสมบัติของประชาชนที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนอกจากนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และนายเผ่าภูมิโรจนสกุลสองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมกันให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการโดยระบุถึงคุณสมบัติของประชาชนที่จะสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ดังนี้คุณสมบัติของประชาชนจะต้องมีดังนี้ก็คือต้องมีที่อยู่ในทะเบียนบ้านสำหรับตรงนี้นะครับท่านใดที่อยากจะไปใช้เงินที่อื่นก็ให้รีบย้ายทะเบียนบ้านโดยด่วนนะครับเดี๋ยวเวลาโครงการเปิดนะครับท่านจะย้ายไม่ทันนะครับจะให้ดีตอนดูคลิปผมอยู่นี่ก็รีบไปโอนทะเบียนบ้านได้เลยนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะย้ายนะครับแล้วก็ต้องมีสัญชาติไทยนะครับแล้วก็ต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันปิดรับลงทะเบียนนะครับต้องมีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอย้ำนะครับท่านที่ยื่นภาษีสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือท่านที่ยื่นภายในเดือนมีนาคมปี หกเจ็ด นี้นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องมีเงินฝากรวมกันทุกธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจไม่เกิน ห้าแสน บาทข้อมูลนี้นะครับท่านต้องไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ้าเป็นข้อมูลหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับท่านจะเกินเขาก็ไม่เช็คนะครับโดยพิจารณาเฉพาะเงินฝากสกุลเงินบาทและไม่รวมบัญชีเงินฝากร่วมแล้วก็ต้องไม่เป็นบุคคลต้องขังในเรือนจำอันนี้คือเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับแล้วก็ต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนหรือฝ่าฝืนเงื่อนไขในโครงการอื่นของรัฐบาลอันนี้ก็เพิ่มมาใหม่เช่นกันนะครับเป็นสองกลุ่มที่เพิ่มขึ้นมานะครับที่เรียกได้ว่าโดนบัญชีดำนั่นเองนะครับกำหนดการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐบนสมาร์ทโฟนระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการคาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนและมีสิทธิ์ได้รับเงินประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคนนี่คือกลุ่มที่มีโทรศัพท์นั่นเองนะครับกลุ่มต่อมานะครับก็คือการลงทะเบียนสำหรับประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็คือท่านที่ไม่มีมือถือก็ต้องดูรายละเอียดตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในกลุ่มนี้โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนในระยะเวลาต่อไปก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนจนถึง สิบห้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกลุ่มนี้มีเวลาแค่สามสิบวันนะครับกลุ่มแรกมีเวลาสี่สิบห้าวันนะครับผ่านช่องทางที่กำหนดซึ่งจะมีกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติและที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเช่นเดียวกับกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนสำหรับการใช้จ่ายเงินนั้นอาจจะดำเนินการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแต่จะมีข้อจำกัดในการซื้อสินค้าบางประการจึงขอแนะนำให้ลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนถ้าหากเป็นไปได้นี่นะครับก็คือท่านที่มีโทรศัพท์กับไม่มีโทรศัพท์เข้าร่วมมาตรการได้หมดนะครับแต่การใช้จ่ายซื้อสินค้าบางประการนี้เขาว่ากลุ่มมีบัตรประชาชนจะเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีมือถือก็ให้สมัครเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปจะดีกว่านะครับเขาบอกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนการลงทะเบียนสำหรับร้านค้านะครับจะเปิดให้ลงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดเป็นต้นไปนะครับโดยจะมีการแถลงข่าวเพื่อชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของร้านค้าช่องทางการสมัครและเงื่อนไขอื่นๆในลำดับต่อไปนี่นะครับร้านค้าลงทะเบียนหนึ่งตุลานะครับเพราะฉะนั้นเดือนตุลานี้น่าจะแจกไม่ทันนะครับก็คงจะต้องไปแจกเดือนพฤศจิกาธันวาแทนนะครับการใช้จ่ายภายในโครงการและเงื่อนไขการใช้จ่ายจะเริ่มใช้จ่ายภายในไตรมาสที่สี่ของปีหกเจ็ดไม่ได้บอกวันที่นะครับระหว่างประชาชนกับร้านค้าสามารถใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กและร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กเท่านั้นไม่รวมห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่โดยจะต้องซื้อขายแบบพบหน้าหรือ face to face ภายในอำเภอที่อยู่ในทะเบียนบ้านของผู้ซื้อก็คือซื้อออนไลน์ไม่ได้นั่นเองนะครับระหว่างร้านค้ากับร้านค้าสามารถซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้ทุกประเภทโดยไม่จำกัดพื้นที่และไม่จำเป็นจะต้องซื้อขายแบบพบหน้าสำหรับตรงนี้ร้านค้ากับร้านค้านะครับสามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ซื้อข้ามจังหวัดก็ได้หมายเหตุข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการจะมีการประกาศให้ทราบในโอกาสต่อไปประเภทสินค้าที่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซื้อได้สรุปนะครับก็คือซื้อสินค้าได้ทุกประเภทนะครับที่เขาไม่ห้ามส่วนอะไรที่ห้ามก็มีดังนี้นะครับก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องมือสื่อสารทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์อาจจะมีการพิจารณาปรับปรุงรายการสินค้าต้องห้ามเพิ่มเติมได้และการใช้จ่ายภายใต้โครงการไม่ครอบคลุมถึงบริการต่างๆก็คือซื้อการบริการไม่ได้นะครับอย่างเช่นไปตัดผมอะไรเหล่านี้นะครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐนะครับมีสองรูปแบบดังต่อไปนี้นะครับแบบที่หนึ่งก็คือยืนยันตัวตนและลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในคราวเดียวกันเลยนะครับก็คือในวันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยานะครับเรียกว่าทำทีเดียวจบนะครับแต่มีรูปแบบที่สองนะครับก็คือท่านสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐล่วงหน้าก่อนวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดนะครับก็คือตอนนี้ท่านสามารถยืนยันตัวตนได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอวันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยานะครับพอท่านยืนยันตัวตนก่อนหนึ่งสิงหาเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ากันยาท่านก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอย่างเดียวนะครับมันจะง่ายกว่าเขาว่ามาแบบนี้นะครับส่วนตัวผมมองแล้วมันก็น่าจะไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อความสะดวกรัฐบาลขอเชิญชวนให้ประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐและดำเนินการยืนยันตัวตนล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้จาก App Store สำหรับท่านที่ใช้ iPhone นะครับ iOS แล้วก็ท่านสามารถโหลดแอปที่ Google Play นะครับสำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายโครงการได้มอบหมายให้กระทรวงการคลังในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการ ดำเนินการนำเสนอรายละเอียดโครงการต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับประชาชนผู้สนใจสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับโครงการได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้คลิปนะครับหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนสายด่วนหนึ่งสี่ตัวนะครับซึ่งพร้อมให้บริการข้อมูลและคำปรึกษาแก่ประชาชนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับรัฐบาลมั่นใจว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั่วประเทศโดยรัฐบาลพร้อมแล้วที่จะดำเนินโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่วางไว้และขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการเข้าร่วมโครงการและรับประโยชน์จากมาตรการสนับสนุนทางเศรษฐกิจครั้งนี้อย่างเต็มที่